เป็นยังไงถ้าฟ้าได้เป็นเจ้าของวิวสระน้ำสวยๆแบบนี้แถมยังเห็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแบบใกล้ชิดอีกด้วย
กับ
นี่เลย The Origin ลาดพร้าวบางกะปิ
บอกเลยว่าทำเลพี่แกคือดีมากแบบดีจริงๆแก
ไม่ว่าจะเป็น MRT บางกะปิแค่เดิน สองร้อย เมตรก็ถึงแล้วว่า
ยังไม่หมดแค่นั้นเขายังใกล้ศูนย์การค้าอีกเพียบเลย
อย่างเดอะมอลล์บางกะปิแมคโครเทสโก้โลตัสและเซ็นทรัลอีสต์วิลอีก
โอ้โหใครสายกินก็คือไม่ต้องก็โอนเลยจ้ะแม่
และนี่ต้องถูกใจชาวคุณหมอและพยาบาลแน่นอนอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาล
เพราะคอนโดนี้
Medical Hub อีกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเวชธานี
มาก
โรงพยาบาลลาดพร้าว และโรงพยาบาลรามคำแหง
แต่ว่าห้องแต่ละ
ท้ายของ Origin เขาก็ไม่แพ้ทำเลเลยจ้ะ
วิวคือแบบสวยทุกห้อง
อย่างห้องแรกเลย Smart Closet
เขาจะมี layout ของห้องที่ยาว
ต่อการทำให้ห้องดูกว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่สุดๆ
ออก
มากสำหรับสายแฟร์ตัวแม่
เพราะเขามาพร้อมกับพื้นที่ walk-in closet ที่ติดกับตัวห้องน้ำเลย
ก็คืออาบน้ำเสร็จพร้อมเปลี่ยนชุดเป็น fashion week ต่อเลยจ้ะแม่
แต่
ใครเป็นสายลูกศิษย์เชฟป้อม
พอเรามาต้องลองคำว่า Club Chef แบบแทนแวร์
ต้องห้องนี้เลย one bedroom จัดสรรพื้นที่
ที่
kitchen area ให้กับลูกบ้านได้โชว์ฝีมือแบบเต็มที่
เสร็จแล้วก็มานั่งย่อยข้าวหรือนั่งฮิวใจดูพระอาทิตย์ตกที่มุม bedroom ก็คือแบบฟินสุดๆ
แต่ถ้าวันไหนเรามีปาร์ตี้กับแก๊งเพื่อนๆ เราต้องใช้ space เยอะมากๆเนี่ย ก็สามารถมาใช้ที่ Co Kitchen ที่ชั้นลอยบนชั้น ยี่สิบสาม ได้นะคะ
หรือจะมานั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานพร้อมชมวิวหลักล้านก็คือรถไม่ไหว
ส่วนชาวฟ้าท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมไม่ต้องส่งให้คุณพ่อนะคะจัดเองเลยค่ะจบๆ